รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเสนอ สี่ มาตรการช่วยลดจำนวนผู้ป่วยวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดอกเตอร์สาธิต ปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยนายแพทย์สมศักดิ์ อรรฆศิลป์ อธิบดีกรมการแพทย์และนายแพทย์สมเกียรติ ลลิตวงศาผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชวิถีลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการบริหารจัดการผู้ป่วยฉุกเฉินในสถานการณ์โควิด สิบเก้า และให้กำลังใจผู้ป่วยและบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลราชวิถีที่ทำงานหนักอย่างต่อเนื่องสำหรับโรงพยาบาลราชวิถีดูแลผู้ป่วยอย่างเต็มที่ทั้งผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ผู้ป่วยทั่วไปและผู้ป่วยฉุกเฉินเนื่องจากสถานการณ์วันนี้มีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า จำนวนมากบุคลากรมีความอ่อนล้าและเริ่มมีผู้ป่วยโควิดรอเตียงพร้อมเสนอการลดจำนวนผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ใน สี่ มาตรการควบคู่กันคือ หนึ่ง รัฐบาลต้องสื่อสารกับประชาชนต้องช่วยกันเข้มควบคุมป้องกันโรค สอง กลับมาใช้มาตรการเข้มข้นเพื่อควบคุมสถานการณ์โดยเฉพาะการป้องกันการเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าว สาม เร่งฉีดวัคซีนใน สอง กลุ่มเสี่ยงคือผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปและ เจ็ด กลุ่มโรคเรื้อรังโดยเฉพาะพื้นที่กทมที่มีการระบาดมากซึ่งมีการลงทะเบียนฉีดในเดือนกรกฎาคมประมาณ ห้าแสน คนให้ครบโดยเร็วที่สุดตามศักยภาพรวมถึงใช้ยุทธศาสตร์ขนมครกควบคุมโรคในจุดคลัสเตอร์และชุมชนโดยรอบ สี่ เปิดเตียง ไอ ซี ยู สนามเพิ่มเติมซึ่งจะมีการเปิดในส่วนของโรงพยาบาลเอกชนและโรงเรียนแพทย์คือมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีและวชิรพยาบาลประมาณ ห้าสิบ เตียงภายใน เจ็ด วันทั้งนี้หากดำเนินมาตรการทั้ง สี่ ไปพร้อมๆกันอย่างน้อย สอง สัปดาห์จะช่วยให้ผู้ป่วยเริ่มลดลงส่งผลให้ปลายทางคือด้านการรักษาผู้ป่วยภาระงานของแพทย์และพยาบาลดีขึ้นตามลำดับและจะเสนอมาตรการใหม่คือ Home Isolation ให้ผู้ป่วยโควิดสีเขียวรักษาที่บ้านซึ่งกระทรวงสาธารณสุขวางระบบการติดตามอาการไว้แล้วขึ้นอยู่กับการพิจารณาตัดสินของ สบคกทมที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้อำนวยการทางด้านนายแพทย์สมศักดิ์ อรรฆศิลป์ อธิบดีกรมการแพทย์กล่าวว่าเตียงผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในภาครัฐมีความตึงตัวทั้งเตียงสีแดงสีเหลืองและสีเขียวรวมถึงฮอสพิทอลและโรงพยาบาลสนามภาครัฐโดยเฉพาะเตียง ไอ ซี ยู ตึงตัวมากกว่าสัปดาห์ที่แล้วในส่วนของการเปิด ไอ ซี ยู สนามเพิ่ม ห้าสิบ เตียงแต่ยังไม่มีบุคลากรได้ทำหนังสือต่อกระทรวงสาธารณสุขขอนำแพทย์ประจำบ้านที่เรียนจบจะกลับไปใช้ทุนวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมมาช่วยปฏิบัติงาน ไอ ซี ยู สนามก่อนส่วนพยาบาล ไอ ซี ยู จะระดมจากจังหวัดที่ระบาดไม่มากสำหรับปัญหาแรงงานต่างด้าวจะมีการหารือร่วมกับกระทรวงแรงงานว่าควรต้องมีการนิรโทษกรรมรักษาแล้วให้มีการขึ้นทะเบียนให้ถูกกฎหมายระบุตัวตนได้ต่อไป